สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Mooyor นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆในการตกแต่ง iPhone ที่ผ่านการอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS สิบสี่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการจัดการกับตัวแอป color widget นะครับ photo widget แล้วก็จัดแต่งicon สำหรับโทรศัพท์ของเราให้มีความน่ารักเหมือนเป็นลักษณะแบบการ์ตูนแบบในรูปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการเราจะเริ่มยังไงกันบ้าง ผมเริ่มต้นจากล้างหน้าจอใหม่หมดนะครับ แล้วเราจะมาเริ่มเริ่มลองทำกันในทีละขั้นตอน สอนกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เพื่อนๆควรจะเริ่มต้นจากการหารูปภาพก่อนโดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เราจะหารูปภาพเพื่อเอาไว้ใช้ตกแต่งก่อนโดยเข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อว่า Pinterest นะครับ เข้าไปใน Pinterest แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆ search นะครับ กรอกในช่องค้นหา เช่นกรอก Marvel Logo สมมุตินะครับ ผมต้องการตัวโลโก้ของ Marvel นะครับ เลื่อนหารูปที่เราต้องการนะครับ เช่นสมมุติผมต้องการรูปนี้นะครับ เลือกรูปที่เราต้องการเสร็จมากดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพ รูปภาพจะถูกบันทึกไปไว้ในอัลบั้ม photo ของเรานะครับ กดถอยหลังสามารถเลือกค้นหารูปอื่นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องการรูปไปทำicon นะครับ เราอาจจะ search จากคำว่าโลโก้ สมมุติว่า Iron Man อ่านะครับ เราต้องการรูปไปทำเป็นicon ของเราแบบไหนก็พยายามเลือกตามที่เราต้องการสักสักรูปหนึ่งนะครับ โอเคทำลักษณะเดียวกันเมื่อเจอรูปที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็กดจุดสามจุดแล้วก็เซฟไปนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนหารูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพโลโก้ icon หรือว่าวอลเปเปอร์ต่างๆ เราก็มาหาจากในโปรแกรม Pinterest นะครับ เมื่อได้รูปที่เราต้องการแล้วนะครับ หลังจากนั้นขั้นที่หนึ่งเริ่มต้นเลยคือ set background ก่อนนะครับ ผมก็ไปดึงรูปภาพจาก background พอดีผมอยากให้ background เป็นรูปนี้นะครับ เราก็เลือกรูปที่เราต้องการกดด้านมุมล่างซ้ายนะครับ ลูกศรตัวนี้เซตนะครับ เลื่อนขึ้น แล้วก็ใช้เป็นพื้นหลังนะครับ เลือกใช้เป็นภาพพื้นหลัง กดเข้าไป ขยับปรับตำแหน่งมันได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เลื่อนได้นิดหน่อย เพื่อปรับให้ได้อยู่ตรงกลางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อยากได้แบบไหนเราก็จัดเลือกเอา ตามที่เราต้องการเสร็จปุ๊บ เราก็กดตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าทั้งคู่หรือตั้งค่าเป็นหน้าล็อกหรือ home หน้าจอ home ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นตั้งค่าทั้งคู่ไปเลย เมื่อได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าเริ่มจากรูป background ก่อน ตอนนี้รูป background หลังเรา เริ่มเป็นลายที่เราต้องการเป็นการ์ตูนละ ถัดไปนะครับ ก็ไปใช้โปรแกรมตัว ตัว color widget นะครับ color widget ที่ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะครับ ลองย้อนหากันดูได้นะครับ color widget ตัวนี้นะครับ มันก็จะมี ตัวธีมให้เราเลือกหลายแบบนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้รูปที่เป็นตัวการ์ตูนด้วย โอเค สมมุติผมเลือกรูปพื้นๆมารูปหนึ่ง นะครับ ที่เป็นรูป background พื้นๆ กดที่ edit widget นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ นะครับ เลือกสีต่างๆ เหมือนที่เคยสอนไปนะครับ จากคลิปที่แล้ว นะครับ เลือกได้แล้วก็เลือกฟอนต์ตัวอักษรที่เราต้องการ โอเค ผมต้องการรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัว color widget มีข้อดีอีกอย่างคือเราสามารถใส่รูปภาพที่เราต้องการเข้าไปได้ด้วย ผมก็จะไปเลือกเป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ background photo กดลงไป โอเค หลังจากนั้นผมเลือกเป็น Marvel แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะของ วันเดือนปี แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเครื่องที่จะโชว์บนหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีตัวอักษร Marvel ด้านหลัง ผมอยากได้แบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เพื่อนๆเปลี่ยนฟอนต์ตามที่ต้องการก่อนได้ โอเค ผมอยากได้ฟอนต์แนวนี้นะครับ หลังจากนั้นกดที่ Set Widget อย่าลืมกดนะครับ กด Set Widget ไว้เลย โอเค รูปปิดไป นะครับ กลับไปที่หน้า Home หน้าแรกของเรา ทำแบบเดิมนะครับ คือ เซต ให้ widget มันโผล่ขึ้นมาในหน้า home screen เราก็คือโดยการแตะในพื้นที่ว่างค้างไว้ กดที่เครื่องหมายบวก นะครับ เลื่อน ไปหา color widget แตะที่ color widget นะครับ เลือกรูปแบบนะครับที่เราต้องการสี่เหลี่ยมเล็ก สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมใหญ่ ผมต้องการเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กดเพิ่ม widget มันจะเด้งขึ้นมาแล้ว กดปุ่มเสร็จสิ้น นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ด้านบนเป็นปฏิทิน วันเดือนปีที่เป็น Marvel แล้ว ลายการ์ตูนแล้วนะครับ ถัดไปครับเราเพิ่ม photo ที่เป็นรูปภาพการ์ตูนเพิ่มเข้ามาหน่อย นะครับ โดยวิธีการ เหมือนจากในคลิปที่แล้วที่เคยสอนนะครับ ดูกันนะครับว่า ไปที่ แอปที่ชื่อว่า Photo Widget ที่เคยสอนไปแล้วนะครับ Photo Widget แต่เข้าไปใน Photo Widget ใส่รูปภาพนะครับ มันสามารถใส่ได้ถึง สามสิบ รูป เราก็ไปเอารูปภาพการ์ตูนที่เราโหลดมาจาก Pinterest นั่นเองนะครับ add เพิ่มเข้าไปอยู่ในนี้ นะครับ พอเรา เพิ่มรูปภาพไปเสร็จนะครับ ปิด Photo Widget ลักษณะเดียวกันกดที่พื้นที่ว่าง กดเครื่องหมายบวกนะครับ เลื่อนหา photo widget นะครับ จะมีรูปแบบเล็กกลางใหญ่เหมือนที่เราสามารถต้องการได้ เอาเป็นรูปเล็กนี่แหละนะครับกำลังดี เพิ่มไป widget ได้มาแล้วครับ รูปภาพ photo widget เป็นตัวซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ โอเค ถ้าอยากให้อยู่ตำแหน่งล่างๆ เราสามารถแตะเลื่อนได้นะครับ อ่า เลื่อนได้ เราปรับได้ว่าต้องการให้อยู่ซ้าย อยู่ขวา อยู่บน อยู่ล่าง เราเลือกได้หมดนะครับ แตะเสร็จสิ้น โอเค ได้แล้วนะครับ ถัดไปผมจะสอนในเรื่องของการสร้างไอคอนของโปรแกรมให้เป็นรูปที่เราบอกว่าเป็นตัวโลโก้ซูเปอร์ฮีโร่เหมือนตัว Facebook หรือ ไลน์ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างเป็นอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ไปโหลดแอปตัวอ๋อมันจะมันจะมันจะมีตัวไม่ต้องโหลดแอปนะฮะมันเป็นคำสั่งคำสั่งลัดนะครับ เข้าไปในตัว shortcut หรือคำสั่งลัดนั่นเอง มีอยู่แล้วนะครับใน ios สิบสี่ แตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกดที่เครื่องหมายบวก ด้านมุมบนขวานี่นะครับ กดเพิ่มการทำงานนะครับ กดเขียนสคริปต์นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่าแอปนี่นะครับ แล้วก็มีคำสั่งเปิดแอป เราจะเขียนสคริปต์ให้มันทำการเปิดแอปนะครับ กดที่เปิดแอปนะครับ กดเปิดแอปเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าเลือกนะครับ ให้เปิดโปรแกรมอะไรเรากดที่เลือก เลื่อนหาโปรแกรมที่เราต้องการ พอดีผมต้องการจะสร้างเป็น Instagram นะครับ แตะไปที่คำว่า Instagram มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ กดถัดไปนะครับ ใส่ชื่อนะครับ ตัวนี้เป็น Instagram ใช่ไหมครับ ผมก็จะตั้งเป็น Instagram โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ชื่อ Instagram เรียบร้อยแล้ว กดเสร็จสิ้นนะครับ ตัว Instagram จะเด้งขึ้นมาในคำสั่งทางลัดแล้ว หนึ่งตัวนะครับ ยังไม่จบนะครับ เรากดที่จุดสามจุดด้านหลังนี่นะครับ Instagram นะครับ กดจุดสามจุดนะครับ เอามือเลื่อนลงหนึ่งครั้ง จะมีจุดสามจุดตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ กดที่จุดสามจุดนี้ครั้งหนึ่งอ่านะครับ แล้วก็ไปแตะที่คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอโฮมนะครับ หลังจากมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะมีไอคอนอยู่ เราสามารถแตะที่ไอคอนนะครับ และให้เลือกที่คำว่าเลือกรูปภาพ หลังจากนั้นเราสามารถเลือกรูปภาพจากที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก Pinterest ได้เลยนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นตัวรูปค้อนตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลือก จะได้มาแล้วนะครับ เลือกรูปภาพกดเพิ่มเรียบร้อย เราก็กดเพิ่มไปนะครับ กดเสร็จสิ้น ปิดได้เลยนะครับ จะมีไอคอนทางลัดโผล่มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไอคอน Instagram เราก็กดค้างนะครับ และเลื่อนไปไว้ในหน้าจอ หน้าจอแรกของเราที่เราต้องการ อ่า นะครับ อยากให้อยู่ในหน้าจอไหนเราก็เลื่อนไปนะครับ กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถได้ไอคอนมาที่เป็นไปสู่ Instagram นะครับ อีกหนึ่งตัว ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือเวลาเราเปิดด้วยไอคอนทางลัดเนี่ย ดูนะครับ มันจะเด้งนิดนึงก่อนก่อนที่จะเข้าไปสู่ Instagram ของเรานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะดีเลย์ช้านิดนึง แต่ผมก็ว่าเพียงแค่น้อยมากนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งโอเค ตรงนี้เราสามารถจะตกแต่งหน้าจอไปได้เรื่อยๆ เราก็จะสามารถสร้างไอคอนในรูป Facebook รูป ไลน์ ต่างๆ ตามที่เราไปโหลดมา แล้วก็ค่อยๆตกแต่งหน้าจอเราให้มันเป็นธีมการ์ตูนที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ยากนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดู อ้อ มีเสริมอีกนิดนึงนะครับ รูปภาพที่เราโหลดมาทั้งหมดจาก Pinterest เนี่ยนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าให้สร้างอัลบั้มใหม่ขึ้นมานะครับ ผมสร้างไว้ในอัลบั้มเช่นอัลบั้มโลโก้ไอคอน แล้วเอารูปทั้งหมดที่เราโหลดมาเนี่ยใส่ไว้ในอัลบั้มนี้ก่อน เวลาไปเลือกนะครับ มันก็จะเลือกแล้วก็เจอได้ ไม่นั้นบางทีตัวโปรแกรม widget ทั้งหลายมันจะเลือกภาพไม่ได้นะครับ มันจะไม่เห็น เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ธีมการ์ตูน หรือว่าธีมอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองทำดูแบบนี้ ลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วได้ไม่ได้ยังไง ส่งมาบอกกันด้วยใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามคลิปผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และจะได้มีคลิปถัดๆไปมาสอนๆเพื่อนกัน ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ